โรงเรียนนาคายวิทยาสรรค์ และนักศึกษาอภิสิทธิ์ ชัยเพชร จากโรงเรียนนาคายวิทยาสรรค์นะครับสำหรับในลูกขบวนแรกที่ทำการสาธิตก็คือลูกขบวนหมู่แถวตอนนะครับ หลังจากที่ จัดลูกขบวนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นการขานตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะครับ
ถ่ายวิดีโอ
สำหรับลูกขบวนต่อไปคือลูกขบวน หมู่แถวหน้ากระดาน
ครับขณะนี้เป็นการถ่ายทำการรบ ของพลปืนเล็ก
ได้เลยกูบ่ได้ได้ <laughs> มั่วอีหลี เห็นขนาดยังพอเบิ่ง
การสาธิต ในการจัดลูกขบวนของหมู่ปืนเล็ก สำหรับนักศึกษาวิชาทหารชายก็ได้จบลงไปนะครับในลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตลูกขบวนของหมู่ปืนเล็ก ของนักศึกษาวิชาทหารหญิงนะครับซึ่งได้จัดอีกชุดหนึ่งนะครับทำการสาธิตให้กับ แขกผู้มีเกียรติได้ รับชมนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนักศึกษาวิชาทหารหญิงพิมพ์ชนก หลง หลงชิน จากโรงเรียนกาญจนา ภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์นักศึกษาวิชาทหารหญิง วีรนุชภูมิพนาจากโรงเรียนกาญจนา ภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์นักศึกษาวิชาทหารหญิงชมพูชมพู่ สันทัน จากโรงเรียนบ่อแก้วบ่อแก้ว นักศึกษาวิชาทหารหญิง สุมนทา มนวิไล จากโรงเรียนกาญจนาภิเษก วิทยาลัย นักศึกษาวิชาทหารหญิง รัชนาพรภูกองชัย จากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย นักศึกษาวิชาทหารหญิงปพิชญาปพิชญาคำวงศา จากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนักศึกษาวิชาทหารหญิง
ออกไปถ่ายผลนำเขาบ่
นิ
อืมบ่กายคน
นิติพล แสนลังพัฒนะ จากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนักศึกษาวิชาทหารหญิงมัลลิกาจุ้ยแดงจากโรงเรียน บัวขาว นักศึกษาวิชาทหารหญิงพรพันธ์ภูมิลังจากโรงเรียนบ่อแก้ว นักศึกษาวิชาทหารหญิงนิสลา ลิมวาดจากโรงเรียนนาคายพิทยาสรรและนักศึกษาวิชาทหารหญิงวราพรโมพิบาลจากโรงเรียนนาคายพิทยาสรร ต่อไปเป็นการจัดลูกขบวนหมู่แถวหน้ากระดานนะครับเป็นลูกขบวนที่สอง ของลูกขบวนหมู่ปืนเล็กนะครับ เมื่อจัดลูกขบวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการขานตำแหน่ง เพื่อเป็นการเช็คว่าทุกตำแหน่งได้เข้าตรงตามจุดไหม นะครับ
โด เอ๊ะมึงไปกินน้ำบ่
สำหรับการสาธิตลูกขบวนของหมู่ปืนเล็กของนักศึกษาวิทยาหญิงก็ จบสิ้นลงนะครับ ในลำดับต่อไป นะครับ จะเป็นการสาธิต หมู่ปืนเล็กในการเข้าตี นะครับ ในขั้นต้น จะเป็นการสาธิตของนักศึกษาวิทยาหาร ชาย ก่อนนะครับ
ไปท่าใดเราแล่นไป
ครับผม
เรียนนี้เห็นว่าครับ ย่างแล้วอยากอายคน